สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะคะพ้อกันกับตอนนี้เราในช่องพิกโบทานิกนะคะ คลิปนี้นะคะเตือนสีมาเว้าเรื่องสาเหตุการเกิดสิวนะพี่น้องนะ สาเหตุการเกิดสิวมันมีหลายๆ สาเหตุมันมีหลายๆปัจจัยที่เฮ็ดให้เกิดสิวไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวอุดตัน สิวผื่นสิวเสียน มันมีปัจจัยคล้ายๆกันเบิดเลย อย่างเช่นหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนของเรามันเปลี่ยนแปลงระดับฮอร์โมนของเรามันเปลี่ยนแปลงมันก็เฮ็ดให้เกิดสิว 2. ความเครียดเครียดมากเกินไป คิดร้ายเกินไป สิวเกิดแน่นอนพี่น้องเด้อ 3. อาจจะเป็นน้ำกรรมพันธุ์พ่อหรือว่าแม่เป็นสิวจึงได้เขาก็มีโอกาสที่จะเกิดสิวนะคะ 4. อาจจะแปลว่าแพ้มลภาวะแพ้อากาศภายนอกแพ้ฝุ่นแพ้ แสงแดด อันนี้ก็เป็นสาเหตุการเกิดสิวเพราะสิวผื่นการเกิดสิวมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับสาวๆที่ดูแลหน้าที่รักหน้าเจ้าของนะ เพราะฉะนั้นแล้วสาเหตุการเกิดสิวหรือว่าปัจจัยการเกิดสิว มันจะคล้ายๆกันนะพี่น้องนะ มันไม่ได้แตกต่างกันเลย มันขึ้นอยู่ที่ว่าจากสิวอักเสบธรรมดา มันอาจจะกลายไปเป็นสิวหัวหนอง เพราะหยังเพราะเกิดจากการเข้าไปกดสิว เพราะว่ามือของเฮาเชื้อแบคทีเรียมันหลายเฮาบ่ได้ทำความสะอาดมันก็เลยเฮ็ดให้แบคทีเรียเนี่ยมันไปสัมผัสถึงหน้าเฮา แล้วมันก็เปลี่ยนจากสิวอักเสบธรรมดากลายเป็นสิวหัวหนอง นี่พี่น้อง สิวมันมีสาเหตุการเกิดคล้ายๆกัน มันบ่ได้แตกต่างกันเลย แค่ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงจากสิวอุดตันไปเป็นสิวอักเสบหรือจากสิวอักเสบเป็นสิวหัวหนอง อย่างการเกิดสิวเสียนี่ เป็นย้อนว่าหน้าเฮาแห้งเฮาเลือกใส่ผลิตภัณฑ์ที่มันบ่เหมาะสมกับผิวหน้า หรือว่าอาจจะเป็นย้อนว่าเครื่องสำอาง แต่งหน้าใส่เครื่องสำอางแล้วเฮาแพ้ก็เกิดสิวผื่นสิวอักเสบสิวอุดตันขึ้นย้อนว่าเครื่องสำอางมันไปอุดตันเทิงใบหน้าของเฮาเอ้าแม่นบ่ล่ะอันนี้ก็เป็นสาเหตุการเกิดสิวนะพี่น้องนะสิบอกว่าปัจจัยการเกิดสิวทุกๆสิวอ่ะมันจะคล้ายๆกันเบิดเพราะฉะนั้นวิธีดูแลหรือวิธีป้องกันการเกิดสิว มันก็มีคล้ายๆกันคือกันก็คือ1ดูแลทำความสะอาดผิวหน้าเจ้าของ พยายามล้างหน้าอย่างน้อยมื้อละ 2-3 ครั้งต่อมื้อเพื่อหยังเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าของเฮานะพี่น้องนะ 2. การเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่าสกินแคร์ที่เหมาะสมกับผิวหน้าเจ้าของ บ่แม่นว่าสิเขาเจ้าใส่หยังก็อยากใส่นำเขาก็ใส่ไปแนวที่ฮู้ว่าหน้าเจ้าของนี่เป็นจั่งใดก็ใส่ที่มันเหมาะสมกับผิวหน้าเจ้าของนะพี่น้องนะ 3. การล้างหน้าอย่างถูกวิธีการล้างหน้าตามแนวรูขุมขนตัวนี้มันก็สิช่วยลดต้นเหตุการเกิดสิวพี่น้องเอ้ยต่อมาเรื่องหยังการไปพบปะแสงแดดเฮาต้องใส่ครีมกันแดดเวลาเฮาออกไปข้างนอกเฮาต้องใส่ครีมกันแดด ต่อมาอีหยังอีกความเครียดเฮาก็พยายามคิดบวกพยายามอย่าเครียดมากมันก็เป็นปัญหาการเกิดสิว เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่ศึกษาเรื่องสิวหรือว่าการเกิดสิวนี่สาเหตุการเกิดสิวมันบ่ได้แตกต่างกันเลย และวิธีดูแลป้องกันมันก็บ่ได้แตกต่างกันเลย ถ้าเฮาใส่ใจ ถ้าเฮาใส่ใจดูแลมันจั่งใดสิวมันก็หายไป ถ้าอยากถามว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใดมันจั่งสิเหมาะสมกับสภาพผิวหน้าเจ้าของ มื้อนี้คลิปนี้เติ้นก็สิมาแนะนำคือเก่าของ PIX Botanic มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรอ่อนโยน เจลล้างหน้า มันเป็นฟองหน่อย มันฟองมันนุ่ม มันบ่เฮ็ดให้หน้าเฮาแห้ง มันก็บ่เฮ็ดให้เกิดสิวเสี้ยน สิวหยังก็สิบ่เกิดขึ้นตามมาทีหลังนะคะพี่น้องคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาความสะอาดบนใบหน้าและการเลือกใช้สกินแคร์ที่เหมาะสมกับใบหน้า นี่ล่ะ แล้วสมมุติว่าถ้าสิวมันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็อย่าไปบีบ อย่าไปแกะ อย่าไปแคะมัน สำหรับคลิปนี้เติ้นก็มาจ่มเรื่องสิว แล้วก็มาบอกวิธีพี่น้องการดูแลรักษาป้องกันต้นเหตุ ถ้าพี่น้องจับใจความได้หรือบ่ได้ เติ้นก็ขออภัยนะคะ คือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย